มึงเอาของกูคืนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ตายใช่มึงอะ เหลี่ยมของกูดีนักล้มไปเลยมึงอะ เย่ฉันได้ตั๋วไฟทะเลฟรีด้วยละ
เย่งั้นเราไปทะเลกันเลย
ทำไมมันเงียบจังวะ ช่างมันเถอะ คนหายไปไหนหมดวะ เอ๊ะไม่โปไอ้แป้งมึงอยู่ไหน โทรหาดีกว่า โหลพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อพวกกูมาเที่ยวทะเล
หมายความว่าไงอ่ะพวกมึงไปเที่ยวทำไมไม่ชวนกู มึงปล่อยกูไว้คนเดียวในกาบ้านกลางป่าเนี่ยนะ
เออขอโทษทีฉันเห็นนายนอนอยู่ฉันก็เลยไม่ได้ปลุกนะ
ฉันโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โทษทีนะเพื่อน
จบเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยกู
ว้าย
สวัสดีฉันคือทีโปรด
ตกใจหมด โอเคจบจริงๆแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็ทุกคนบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ยังกดติดตามนะทุกคนบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันเด้อ